สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยสำหรับแน็กชาลีและจีกามิน ที่ทั้งคู่นั้นได้หายไปสองวันทำให้ด้อมชาลีกามินกลายเป็นด้อมเร่ร่อนทันที เพราะว่าชาวด้อมต่างก็บ่นกันว่าคิดถึงทั้งคู่มากๆ และสำหรับวันนี้ทั้งคู่นั้นได้มาไลฟ์ขายข้าวตังเจ้าสัว และมาในลุคชุดไทย สวยหล่อกันทั้งคู่ ซึ่งพอเริ่มต้นเปิดไลฟ์ชาลีนั้นก็มาในมาดสุขุม keep look และพูดเพราะมากๆ ไม่เล่นทะเลนแบบครั้งก่อนๆ เรียกได้ว่าแปลกสุดๆเลยก็ว่าได้ จนทำเอาแฟนคลับที่กำลังดูไลฟ์ถึงกับคอมเมนต์แซวกันสนั่น อาทิเช่น ชาลีเปลี่ยนไป ขายแน็กออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่ชิน อย่าเป็นแบบนี้ เหงา กลับมาเป็นแบบเดิมนะ ท่านแม่ทัพเปลี่ยนไป หายไปสองวัน เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ แต่พอสักพัก ขณะที่กามินกำลังไลฟ์ขายข้าวตังเจ้าสัว ทางด้านของท่านแม่ทัพก็ได้ตะโกนออกมา พร้อมกับบอกว่า ทนไม่ไหวแล้วโว้ย พร้อมเอาดัมเบลมายกโชว์ และบอกว่าทนไม่ไหวแล้วครับทุกคน ผมขอเล่นบ้างนะ ซึ่งพอท่านแม่ทัพได้กลับมาเล่นเหมือนเดิม ก็ทำให้ไลฟ์ดูคึกคืน สนุกสนานเป็นปกติ ทำเอาชาวด้อม คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน อาทิเช่น เย่เย่ท่านแม่ทัพกลับมาแล้ว เป็นแบบนี้ดีแล้วค่ะ แบบนั้นไม่ชิน อย่าสนใจคำพูดของคนเอาแต่ใจเลยนะคะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วค่ะ ดีใจจัง นึกว่าจะไม่ได้เห็นท่านแม่ทัพในลุคนี้ซะแล้ว และขณะที่กำลังไลฟ์ทางด้านของท่านแม่ทัพก็ได้บอกว่า ผมคิดถึงพวกคุณมาก บอกตรงๆ คิดถึงมากจริงๆ แต่ผมขออนุญาตไม่บอกนะครับ ว่าสองวันเราหายไปไหนกันมา พร้อมกับหันไปบอกนายหญิง ว่าใช่ไหม เราจะไม่บอกหรอกว่าเราไปไหนกันมา แหมแหมว่าแต่แอบมีพิรุธนะคะเนี่ย และท่านแม่ทัพก็ได้หันไปถามนายหญิงว่าเมื่อวานพายเรือสนุกไหม นายหญิงของเราบอกว่าสนุกมาก และท่านแม่ทัพก็ยังขอชี้แจงเล็กๆน้อยๆ บอกว่าวันนี้กามินอาจจะดูไม่ค่อยยิ้มมากนะครับ เพราะว่าเขาปวดท้อง เขาเป็นวันนั้นของเดือน ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย หากเขาไม่ค่อยสนุกสนาน และก็ถึงช็อตที่ทำเอาคนดูถึงกับกรี๊ดกันสนั่น เพราะว่านายหญิงนั้นได้ไปหยิบข้าวตังหมูที่เป็นแท่ง พร้อมกับทำท่าทะเลนชวนท่านแม่ทัพมากินคนละด้าน พร้อมกับพูดว่า I'm ready ท่านแม่ทัพของเราพอเจอนายหญิงเล่นแบบนี้ถึงกับเสียอาการ พร้อมบอกว่าผมเล่นแบบนี้ไม่ได้จริงๆ คิ้วกระตุกไม่หยุดเลย แต่นายหญิงของเราก็แกล้งท่านแม่ทัพไม่หยุด โดยการหยิบข้าวตังใส่ในปากของท่านแม่ทัพ พร้อมกับไล่กินไปเรื่อยๆ และทำท่าทางทะเลนน่าเอ็นดู เจอช็อตนี้เข้าไปทำเอาชาวด้อมอย่างเราต้องรีบไปซื้อหมอนใหม่ทันที เพราะว่าฟินจนแทบจะจิกหมอนขาดแล้วค่ะ และเจ๊ปูก็ได้แซวท่านแม่ทัพว่าทำไมชาลีป๊อตจังเลย นายหญิงของเราก็บอกว่าใช่ใช่ชาลีป๊อต ทันใดนั้นท่านแม่ทัพถึงกับยอมไม่ได้ พร้อมกับหยิบขนมข้าวตังมาใส่ปากตัวเอง และเอามือโน้มคอของนายหญิงให้มากินทันทีทำเอานายหญิงของเราถึงกับเสียอาการไปไม่เป็นเลยทีเดียว แหมแหมท่านแม่ทัพเจอแซวแค่นี้ถึงกับยอมไม่ได้เลยจริงๆ เรียกได้ว่าความสนุกสนานวันนี้คุ้มค่ากับการรอคอยของชาวด้อมมากๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ